อ่ากว่าจะเปิดตัวเสร็จเนาะ Springtrap <laughs> มาก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ ตอนนี้อยู่กับผม BonnieKung และเราอยู่กันในเกม Dead by Daylight กันอีกรอบหนึ่งแล้ว มาครั้งนี้ผมก็จะมาเล่น main ผมอีกรอบก็คือ Springtrap แต่ว่ามาเป็น skin ใน Cloud Springtrap นะเพิ่มเป็น skin ที่ว่าผมรู้สึกว่า ตั้งแต่ผมซื้อมาเนี่ยผมไม่ได้แตะมันเลย <laughs> คือซื้อมาเพื่อว่าเก็บให้มันครบคอลเลกชันของ Springtrap แต่ว่าไม่ได้เล่นมันเลยก็เลย ครั้งนี้จะลองเอามาเล่นดู แต่ผมรู้สึกดูรวมๆเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ ผมว่ามันก็ดูเท่ไปอีกแบบนะ โอเค ส่วนเซต perk ที่ผมจะเอามาเล่นวันนี้ก็คือเป็นเซตตามนี้เลยฮะ ซึ่ง perk แรกไงก็ต้องเอาไปทุกคลิปอยู่แล้ว เพราะมันเป็น perk meta ของฆาตกรแล้วเนาะ ก็คือตะขอหายนะเสียงประสานความเจ็บปวด ความสามารถมันก็คือเริ่มเกมมาเนี่ยจะสุ่มให้ตะขอธรรมดา ให้กลายเป็นตะขอหายนะ หรือตะขอขาวสี่อันแบบสุ่มแบบสุ่มเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเราเอาเซอร์ไปแขวนครั้งแรกของคนนั้นจะทำให้เครื่องที่ปั่นได้เยอะที่สุดระเบิดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ perk ที่สองไฟกระชากสอง perk นี้ผมชอบเล่นมาก <laughs> ไปคลิปไหนก็คือต้องมีสอง perk นี้ตลอดเลย ไฟกระชากก็คือถ้าเราตี การโจมตีพื้นฐานแล้วว่ากดคลิกซ้ายธรรมดาเนี่ยให้เซอร์ล้มเครื่องในระยะสามสิบสองเมตรเนี่ยจะถูกระเบิดไป แปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ perk ที่สามคือสวิตช์คนตายก็คือถ้าเราเอาเซอร์ไปแขวนได้แล้วเนี่ย perk นี้จะทำงานฮะหลังจากที่มาทำงานเนี่ยถ้ามีเซอร์คนไหนเอาปล่อยมือจากเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นอ่ะจะเครื่องปั่นไฟเครื่องนั้นจะถูกบล็อกเป็นเวลาห้าสิบวิฮะ ส่วน perk สุดท้ายคือขยี้วิญญาณก็คือถ้ามีเซอร์เซอร์ทุกคนอ่ะไม่ว่าคนจะตะไม่ว่าคนไหนก็ตามถ้าไปปั่นเครื่องปั่นไฟอ่ะเขาจะติดหมดกำลังกับสถานะตาบอดฮะแล้วก็ถ้าเขาปล่อยปล่อยมือออกจากเครื่องแล้วเนี่ยไอสถานะหมดหมดกำลังกับสถานะตาบอดเนี่ยจะติดไปอีกห้าวินาทีฮะ ส่วน add-on ที่มันจะออกไปก็คือผ้าม่านขาดขาดก็คือถ้าเราปาขวานโดนน่ะจะทำให้เขาติดหัวหมูฮะก็คือทั้งเลือดไหลแล้วก็ฮิวยากขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันที่สองเป็นถุงปล้นก็คือถ้าเขา อ่าแบบโดนขวานเราเนี่ยเขาจะติดห้ามทำอะไรทุกอย่างเลยฮะอันนี้คือเอฟเฟกต์ที่หนึ่งนะไอสถานะไอทุพพลภาพเนี่ยก็คือเขาเขาจะทำอะไรไม่ได้เลยใช้ item ไม่ได้ boon ไม่ได้ชาล้างโทเทมไม่ได้ซ่อมปั่นไอปั่นไฟไม่ได้รักษาไม่ได้ทุกอย่างคือทำไม่ได้นอกจากจุก แล้วก็เอฟเฟกต์ที่สองก็คือถ้าเขาโดนปักเอ่อถ้ามีคนโดนปักเอ่อโดนขวานเราปักตอนท้ายเกมตอนที่ประตูเปิดเนี่ย ทุกคนระยะสิบหกเมตรจากขวานน่ะจะทำจะจะอาออก จากประตูไม่ได้นะฮะเป็นเหมือนมี Blood Warden กั้นขึ้นมาผมเอามาเผื่อเอาไว้เผื่อมีพวกเก่งหน้าประตู แต่ว่าในคลิปจะมีพวกเก่งหน้าประตูไหมต้องไปดูกันฮะโอเคเราไปดูกันเลย โอ้โหลังกาซะด้วย โอ้ย เหวี่ยงไปเลย ลังกาเก่า น่าจะเครื่องนู้นอะ ยา อืมโอ้ไม้ฟรีโอ้ เรียบร้อย <laughs> เร็วมากคนแรก ถอนเสาหรือเปล่า มีใครไหมไม่มีหรอกไกลขนาดนี้ น่าจะบ้านใหญ่ กระทืบไปก่อน เอ้ยเครื่องนู้นว่ะ แต่ไปบ้านใหญ่เผื่อไว้เลย ไม่มี เรียบร้อยเอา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 วิ่งมาทางนี้เอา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 ดึงหลังดึงหลังขอดึงหลังเครื่องมันยังเบาอยู่ <laughs> เจอคลาวสปริงแท็บไปโอ้โหเสาขาวทั้งนั้นเลยขาวก็ขาววะ เครื่องนี้ใช่ไหมในที่พังไม่ใช่ งั้นก็สวย พังกระทืบหน่อย ปาขวานทิ้งไป เราไม่รู้ว่าเครื่องไหนแต่ว่าเครื่องไปดูเครื่องที่โดนล็อกล่าสุดก่อนเพื่อนเขาไปช่วยกันแล้วนะ แรงมากแรงมาก โอ้โหติดเสา เออ <laughs> กำแพงล่องหนอีกแล้วเหรอ ถามจริงดิ เอา อืมไหล เฮ้ยมีคนกลับไปซ่อม ว่าปิงปิงปิง โอ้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 ปิงปิงโอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งเอ้ยปิง เบื่อปิงมากเลย ปาไว้ก่อน เอ้ยโห วิ่งวนรอบยาวเลย ไม่เพลงไม่ขึ้นวะ ปักไป เสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่ง โอ้ภาพอย่างนี้ก็สวย โอเค หวังว่าจะเข้าเสาขาวทัน เอ้ยเสาขาวอยู่แค่ตรงนี้ทัน เครื่องนู้นเหรอ อย่าบอกว่าปิงนะเอ้ยไม่ได้ปิงเนี่ยเอ้า แล้วทำไมเขาไม่ข้ามอ่ะ ตกใจเลยคิดว่าปิง แต่เขาไม่ได้ปิงแต่แต่ไม่ใช่เขาผมไม่ได้ปิงเขาก็ไม่ได้ปิงนะแต่ทำไมเขาไม่ข้ามอันนี้ไม่แน่ใจ มีเครื่องแรงสองเครื่องด้วยใช่ไหมเนี่ย กับเครื่องเก่าไม่ใช่เครื่องเก่ากับตะขอ ไม่อยู่ละ อืมวิ่งตรงนี้ก็โดนดิครับ ตอนนี้เซอร์เขาดูน้องๆยังไงก็ไม่รู้เนาะ ไหว <laughs> แม่งเอ้ยตีไม่ทันเอ้า เออตอนนี้เซอร์น้องจริงว่ะ ตอนนี้เซอร์น้องจริงตอนนี้เซอร์น้องจริง หรือว่าเราไม่ได้เล่นนานหรือเปล่าเพราะว่า อ่าผมไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้สักพักหนึ่งเลยนะ โอเค ตั้งดักไว้รอเผื่อเขาฉีกแล้วเขาก็ฉีกมาทางที่ผมตั้งไว้จริงด้วย อุ้ยไม่โดนเฟิงหมิน ไม่โดนเอดาด้วย หมุดเงี้ยว จิตหมุดเงี้ยว เอ้ยพับเลย อืม เฮ้ย เขาฉีกไปก่อนนะดิประเด็นพังเลย เงี้ยว ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ ดูนะว่าจะทำอะไร สเต็ปไม้ดูดอะดิ โอเคมีไม้ตรงนี้
Now you fucked up!
ฮะ คือ ตะกี้คือ <laughs> แปลกเฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรนะ อืมฝากไว้นะครับ โอเค
Wait there.
ประตูประตูโอเคอยู่นี่ ปาขวานทิ้ง ไปบ้านใหญ่เลย โอ้โห น่าจะเป็นลาลาที่ไปช่วย อืม ตกใจมาละเพื่อน โอเค ไม่ทัน จริงๆปาเป็นขวานก็ได้นะ แต่ผมอยากไอ้น่ะใช้ตีระเบิดอะ ให้มันลดความคืบหน้าไปหน่อย อันนี้ไม่ได้ซ้ำแล้วนะ เฮ้ย แม่งเอ้ย ช้าไปช้าไป โอ้ย พับเลย พับแล้วก็พังเลย คม บอกเลยว่าคม <laughs> แล้วเขาวิ่งตรงอย่างนี้ เฮ้ย เห็นนะเว้ย มีคนปั่นอยู่ข้างล่าง ตรงบ้านใหญ่นั่นแหละ เป็นเฟิงหมินอีกคนหนึ่ง ทันยังไงก็ทัน ปล่อยมือ โอ้ยมันแข็ง มันแข็ง ยอมใจจริงๆ อืม ยอมใจจริงๆ ความแข็งนี้
Are you crazy?
เฮ้ย เอด้า เจอแล้ว ไปช่วย อือหือ เขาวิ่งตรงกันเลยอะตาเนี่ย มันก็ไม่แปลกที่เขาจะ <laughs> โดนขวานเอา โดนขวานเอา ไปไม่ทัน ดึงหลังเลยแล้วกัน ดึงหลังเลยแล้วกัน มานี่ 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 มานี่
Watch the show, everyone!
เยี่ยม แต่รู้สึกว่ามันเกมไวเนาะเพราะตอนนี้เจอเซอร์น้อง ก็ไหนมาดู perk เขาหน่อยแต่มีจุติร้อยนะแต่ว่าเขาวิ่งตรงกันแต่ว่าเขาตรงวิ่งตรงอย่างเดียวเลยอะเอด้านี่น้องจริงมี self-care อย่างนี้ใช่เลย มันก็มีจุติร้อยจุติแปดเจ็ดแต่ทำไมเขาเล่นดูเป็นเซอร์น้อง <laughs> หรือว่า ผมจะเก่งเกินไป ไม่ใช่หรอก <laughs> ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอก ไปเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกัน โอ้โห ดาดเอเลี่ยนซะด้วย ดาดมันใหญ่อะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าเล่นได้มันก็พอเล่นได้นะแต่ไม่ค่อยชอบตรงที่ว่าดาบมันใหญ่มากเลยด่านนะ ไม่เครื่องตรงด้านขวาผมก็เนี่ยไม่เครื่องเบอร์เจ็ดก็น่าจะเบอร์หกแต่ไปเบอร์หกก่อน เบอร์หกเงียบ มีมีรอยเท้า เออ โอ้ยเขาเห็นเรานี่เอง อุ้ยเกือบนะเกือบนะลาล่า เขามาเขาวิ่งมาช้าไปผมสะบัดเมาส์ไปเยอะด้วยแหละ มุมนี้ไม่ได้ มุมนี้ไม่ได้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  โอ้โห มันปาลอดช่องตรงนี้ยังไงวะผมเห็นเขาปาลอดช่องตรงนี้กัน อุ๊ย อะไรอะทำไมข้ามหัว ผมว่าผมไม่ได้มองโอ้โหเครื่องเสร็จ ผมว่าผมไม่ได้มองสูงนะตะกี้นี้ทำไมมาข้ามหัวได้วะเอ้า เปลี่ยนคนไล่ได้ ผมว่าผมไม่ได้มองสูงนะไอตอนลาล่าแต่ว่า แต่ว่าแบบไอ้นี้เฉยเลยข้ามหัวลาล่าเฉยเลย แต่ได้คนนี้มาแทน ได้อยู่นะ แต่ว่าไม้ตรงตรงบ้านใหญ่ต้องพังปะ เพราะว่ามันก็แอบดีอยู่นะไม้บ้านใหญ่ตรงเนี้ย โอเค เสียเวลานิดนึง ปล่อยมือว่ะ ไปเครื่องหกเลยงั้นอะ เครื่องหกเงียบน่าจะเครื่องนู้น อืมไม่อยู่แล้วเหรอ ไปเครื่องสี่ อืม เขา pay attention to เลขตรงประตูนะเพราะว่าเขารู้ว่าเรามา ไม่ถึงอยู่ดีว่ะมันไกลไป อืม แม่งเอ้ยขอบยาน โอเคไปทีหนึ่ง อ๋อ มาอย่างนี้ก็โดนดิเพื่อน ขอให้ร้องให้มีเสาขาว ขอร้องให้มีเสาขาว โอเคเสาขาวอยู่ไกลมาก ทัน ทันอยู่โอเคเครื่องนี้มีคน อุ้ยไม่ได้รีคอลกลับมาเหรอ โอ้โหเฉียดหลัง ข้างหน้ามีไม้ โอ้ไม้ดูด เอ้ยเดินด้วยเดินด้วยอ๋อเอาสปินเอาสปิน <laughs> ลืมไปว่าผมเอา perk ไอ้นี่มาไอ้ ข้างความกลัวหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยของเดโมอ่ะ โอเคโดนสะบัดเมาส์โดน อืม จับเครื่องไปแล้วไม่มีทางหลัง ขาว โอเค เครื่องไหนเครื่องบ้านใหญ่
Go on. Scream.
อืมเครื่องหมายเลขห้าแล้วกัน ใช่มีคน โอ้โหน่าจะปาเข้าไม้เนาะ เราไม่มีไฟเขาก็หลงไปธรรมดา วนไหมเหมือนจะไม่วง วง <laughs> เหมือนจะไม่วน เฮ้ย เรียบร้อย แต่ไม่เอาเสาขาวตอนนี้จะเอาเสาขาวไม่ได้ เฮ้ยเซเบิล เซเบิลวิ่งไปช่วยโอเคอ้าวปล่อยตายเหรอ ปล่อยตายแล้วว่า มาไม่ทัน เฮ้ยทำไมวิ่งเร็ว เก็บสปินเหรอเดินเก็บสปินเหรอ อืมวิ่งไปช้าอีกแล้วน่าจะมองสูงกว่านี้ อุ้ยเชี่ยข้ามหัว พังพับ อุ้ยคิดว่าเขาจะวนตรงนี้ดิ โอเคไม่วนก็ไม่วน เจอคนตึงแล้ว ปัก โอ้ยเหี้ยเดินติดคือ ไม่ทันว่ะ โอเคเครื่องบ้านใหญ่เสร็จไปก่อนอ่ะช่างมัน สอขาวแล้วกันเผื่อไว้ โอ้ยสอขาวเกิดเทียมไหมนะหนึ่งสอง ไม่ได้มอง ปาทิ้งก่อน อ่าไปเครื่องสอง อ่าแคลร์ เลดฟิลแคลร์แคลร์เลดฟิล โอ้ยสะบัดเมาส์สะบัดเมาส์ขวาแล้วแต่ขวามันออกไปก่อน โอเคไปทีนึง โอ้ไม่ได้เข้าร่องนี้อ่ะ ตายยากไหม ตายยากไม่ตายยากแทงเลย อ่า ถ้าให้เดาเขาน่าจะมาเครื่องหก ใช่ เอ้ยโอ้ไม่ได้เรียกขวานกลับมาอีกแล้ว เอ้าวิ่งมาทางนี้ อุ้ยสะบัดเมาส์เยอะเกิน สะบัดเมาส์เยอะเกิน <laughs> ยังไม่เรียกขวานนะเพราะว่ายังอยู่ไกลอยู่ โอเคจังหวะนี้เรียก กระโดดก็ปาจริง <laughs> กระโดดจริงก็ปาจริงแค่นั้น อ่าเสาขาวเสาขาวไปแล้วได้ปะคนนี้ รอเดดแมนได้อะโอ้ถ้าถ้าจะรอเดดแมนเอาลงเบสเมนต์ด้วยเลย ให้เขาเสียเวลาขึ้นอะไรกัน
Your struggle
หน่อย
will end soon.
เดี๋ยวต้องรีบไปเครื่องหก เฮ้ยเครื่องเครื่องข้างหน้านี่ดีกว่า เครื่องอะไรเครื่องห้าเครื่องห้า เพราะว่ามันอยู่แควเอ้ยแคววะแคร์โดน เฮ้ย มีคนแอบมาปั่นคืนแต่ปล่อยมันไปก่อนไปดูเครื่องหกกัน เครื่องหกก็มีคนแอบมาปั่นแต่ว่า หายไปแล้วงั้นไปดูเครื่องข้างหน้าเลย เครื่องเจ็ดน่ะ ไม่อยู่ ผมว่าน่าจะปั่นเครื่องนั้นแต่ผมไปโซนดีกว่า ไปโซนคนก่อน มาช่วยไหม ไม่มาปล่อยตายละ เฮ้ยเครื่องนี้ก็ไม่อยู่ ไปทำไปอยู่ไหนกันวะเนี่ย ฮ่าแน่อุ้ยอุ้ย โอ้ไม้มันอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> ไม้มันอยู่ใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ อืมปาขวานไปก่อน ไม่คิดว่าไม้มันจะอยู่ใกล้ขนาดนี้ แล้วเราก็เดินยัดเลย อืมเสียเชิง balance เหรอ balance ไม่ติดเพราะว่าเพิ่งปล่อยมือ แขวนเลยผมขี้เกียจหา ขี้เกียจวะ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 ชอบเรือ มุกพี่ยีน <laughs> ขอเล่นหน่อยนะครับ อ่ามาดูเครื่องหกแล้วกัน อยู่แถวนี้แหละเพราะเครื่องนี้ปั่นกับแอปกลับมาปั่นนะ อืม เช็คที่ตู้ก่อน ไม่มี ไม่มีโอเค งั้นก็เดินหาเลย อาจจะรอบสามเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องหลุมนี่ผมอันลักกี้มาก เฮ้ยรอยเท้า ไม่เจอหลุมแต่เจอคน แต่เขาจะเจอหลุมแหม่กูเดินผ่านไปได้ไงวะ <laughs> กูเดินผ่านไปได้ไงวะ <laughs> เดินผ่านไปได้ไงวะทำไมไม่ได้ยินเสียงอ่ะ แม่งเอ้ย เฮ้ยแต่ครั้งนี้สนุกอยู่แอบสนุกอยู่ อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยนะฮะ